สวัสดีครับผมเป็นคุณ caster ผมนะอยู่เกม Totally Accurate Battle Simulator อีกเช่นเคยครับผมครั้งนี้ผมจะมาทำ challenge ปะทะซอมบี้ครับผมนะกองทัพที่เห็นหลายท่านชอบเรียกชาวบ้านว่าซอมบี้ผมไม่รู้ว่าทุกท่านเอามาจากไหนนะแต่ว่ามันก็ทำให้ผมเกิดไอเดียบางอย่าง สมมุติว่าเราเอาพวกชาวบ้านหรือซอมบี้เนี่ยมาหลายๆตัวแล้วก็ลองจัดทัพจะมาสู้เป็นศึกปะทะคนปะทะซอมบี้อะไรแบบเนี้ยมันจะสนุกขนาดไหนวะผมเลยอยากจะลองดูสักหน่อยวันนี้เรามาลองกันดีกว่าผมนะศึกปะทะซอมบี้มาเริ่มกันเลย โอเคครับผมศึกแรกสปาร์ตันปะทะซอมบี้ครับผมจัดทัพสปาร์ตันไว้20คนโล่ข้างหน้าหอกข้างหลังปะทะซอมบี้60ตัวที่อยู่กระจัดกระจายกันมาดูซิว่ากองทัพสปาร์ตาของเราจะสู้พวกซอมบี้ได้หรือเปล่ากองทัพยุคเก่าเจอซอมบี้ยุคใหม่มาดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายกำชัยชนะโอเคครับมา เรียบร้อยผมนะฝูงซอมบี้ทั้ง60ตัวกำลังวิ่งเข้ามากองทัพสปาร์ตาไอ้นั่นไปโดอะไรอยู่คนเดียวตรงนั้นวะน่ะเดี๋ยวก็ตายหรอกมีทั้งโล่และหอกกันไว้ผมนะอู้สปาร์ตาอู้ใช้ความแกร่งเข้าชนแต่ซอมบี้ก็จะค่อยๆกลืนเข้ามาครับผมนะกลืนเข้าไปแล้วสปาร์ตาจะเอาอยู่หรือเปล่ากองทัพนักรบสปาร์ตา ตายไหมยังเหลืออีกโอ้โหแต่ว่าตรงนี้หลบมาได้ผมนะแต่ว่าซอมบี้ได้เปรียบมากตอนนี้ซอมบี้เหลือเยอะโอ้โห รู้สึกกองทัพสปาร์ตาจะเอาความ <laughs> จำนวนของซอมบี้มากมาอยู่โอ้ลุมกัดตาย ตาย ตายโอ้โดนกัดเงียบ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 แดกคอ ให้ใช้ได้เว้ย <laughs> challenge ซอมบี้ผมนะศึกแรกกองทัพสปาร์ตาไม่สามารถทนทานต่อกองทัพซอมบี้มโหฬารได้ผมนะแพ้ไปครับผมต่อไปเป็นศึกชาวบ้านบางระจันปะทะซอมบี้ผมนะผมมีชาวบ้านบางระจัน13คนรวมปืนใหญ่เอาปืนใหญ่จากกรุงศรีมาให้ด้วยครับผมนะเพื่อที่จะหยุดกองทัพซอมบี้อีกฝั่งหนึ่งมาดูซิว่ากองทัพบ้านบางระจันของเราจะสามารถชนะซอมบี้ได้ไหมโอเคมา ไปแล้วผมนะนักดาบชาวบ้านบางระจันเข้าไปแล้ว ดาบพร้อมแต่ซอมบี้เยอะมากปืนใหญ่ยิงโอ้โห บางระจันพร้อมปืนใหญ่ตอนนี้บางระจันมีปืนใหญ่ผมนะดูซิว่าจะชนะได้ไหม โอ้ยแต่ว่าซอมบี้มันเกินมากผมนะปืนใหญ่พยายามจะยิง ปืนใหญ่ที่ได้มาจากกรุงศรีมันไม่ค่อยช่วยมากเท่าไหร่ดูว่า <laughs> อยากจะได้กันเหลือเกินนะผมนะแต่ว่าโอ้ยหมดแล้วผมนะชาวบ้านบางระจันตายหมดเลยแค่ปืนใหญ่ที่ได้มาจากกรุงศรี น่าจะไม่รอดโอ้แต่ก็ยิงปืนไหนปืนใหญ่ก็ยิงเคลียร์ซอมบี้ได้เยอะเหมือนกันครับโอ้โหกลายเป็นแถวไปเป็นแถวแต่ว่าซอมบี้เข้ามาถึงแล้วอู้ เด้งเลยครับผมนะ ไม่สามารถหยุดซอมบี้ได้ครับผมต่อไปเป็นอาวุธ basic ในการปราบซอมบี้ปืนนั่นเองครับผมนะผมมีพลปืน20คนจะมายิงกราดซอมบี้ที่กำลังเข้ามาทุกตัว คล้ายๆกับกองทัพปะทะซอมบี้อะไรแบบนี้เลยมาดูซิว่ากองทัพพลปืน20คนจะสู้กับซอมบี้60ตัวได้หรือเปล่าคือผมพยายามจะไม่ให้มันโกงตังเกินไปนะทุกท่านเห็นแล้วเอ้ยพี่ใช้คนน้อยแต่ว่าคนน้อยเนี่ยมันใช้ตังเยอะมากเห็นป่ะผมนะซอมบี้600อันนี้พลปืน20คนใช้ 1,600 ฝั่งแดงมันจะใช้ตังเยอะกว่าทั้งนั้นแต่ว่าก็แพ้ไปหลายครั้งมาดูซิว่าครั้งนี้จะชนะได้ไหมกับพลปืน20คนโอเคมา พลปืน20คนปะทะซอมบี้60ตัวผมนะ อาวุธนี้อาวุธปืนเป็นอาวุธที่ basic ที่ใช้ในการรับมือซอมบี้ยิงเข้าไป แต่รู้สึกว่าจะเจ็บได้น้อยผมนะซอมบี้ยังอุ้ยเข้ามา ซอมบี้มาแล้ว เข้าถึงตัวแล้วผมนะตอนนี้ซอมบี้ไล่กัดพลปืนมาเรียงตัวเทียตัวเทียตัวเทียตัวกัดกัดมันกัด มาโหปืนยาเรียบร้อยผมนะพลปืนไม่สามารถยิงได้ทันเวลาครับผมโอ้ โดนกัดตบอีกโอ้ยพลปืนเอาปืนจ่อหน้าไม่ยิงไม่ยิงเหรอซอมบี้บอกกูกัดเลยแเงียบแอกตาย ซอมบี้ยังคงชนะไปได้ผมนะ ในจำนวนที่ตังเท่ากันหรือขนาดมากกว่าเนี่ยซอมบี้60ตัวนี้ชนะได้แทบทุกอันเลยนะซอมบี้ชนะไปครับผมซอมบี้ปะทะซามูไร map ญี่ปุ่นด้วยจัดไป นักรบจากแดนอาทิตย์อุทัยซามูไรจะมาปรับซอมบี้ด้วยดาบซามูไรครับผมนะมันเคยมีใช่ไหมเกมซามูไรปะทะซอมบี้ผมคุ้นๆว่ามันเคยมีนะครั้งนี้ดีกว่าว่ากองทัพซามูไร20คนจะสู้กับซอมบี้ได้ไหมโอเคป่ะ ด้วยฝีมือดาบที่แกร่งที่สุดในเอเชีย ซามูไร โอ้ย มาแล้วผมนะปะทะกองซอมบี้เอาซามูไร กระโดดมาโอ้ยโต มึงทำอะไรเนี่ยอยู่หน้าทิ่มน้ำยังไม่ทันสู้เลยโอเคผมนะซามูไรฟัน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 ซอมบี้ได้หลายตัวอยู่ ซามูไรตัวนี้โอ้โหมันสู้เว้ยโอ้โห ซามูไรยังโอ้แต่ซอมบี้กลับเงียบเงียบเงียบโอ้เรียบร้อยผมนะอยู่กระโดดเสยหน้าเลยซอมบี้บอก เอาไม่อยู่จริงกองทัพซอมบี้มันโหดมากซอมบี้ปะทะรถแว้น5คันครับผมนะครั้งนี้นักแว้นจะมาช่วยกู้โลกกันบ้างด้วยการแว้นรถยนต์ <laughs> มันรถยนต์มันแว้นได้ด้วยวะ ช่างมันก็แล้วกันเอาไปว่านักซิ่งรถยนต์จะมาขับรถซิ่งเพื่อทับพวกซอมบี้พวกคนขับรถยนต์บอกไม่ไหวกูจะใช้ความสามารถในการซิ่งรถในการขับเหยียบซอมบี้ทุกตัวผมนะมาดูซิว่าเขาจะทำสำเร็จไหมผมให้ map ที่มันต้องวิ่งคล่องๆเลยอ่ะ map นี้แล้วกันมา ไปแล้วผมนะรถซิ่ง5คันวิ่งเข้าไปแว้นอู้ตูมโอ้โหเสยกองทัพซอมบี้ตอนนี้ยังรอดกันอยู่ไหมรถยังไม่มีอะไรพังครับผมนะยังคงโอ้โหรถ5คันรถ5คันเสยโอ้โห กวาดซอมบี้ได้เป็นกองครับผมนะ แต่ว่าซอมบี้ก็ยังชนะไปได้เมื่อกี้เห็นโอ้โห drift มานี่ซอมบี้กระจายกันเป็นกองเลยแต่ว่ายังแพ้อยู่ครับผมศึกสุดท้ายของมนุษยชาติผมนะกองทัพคนทุกคนตั้งแต่นักมวยไล่ลงมาถึงฮาวาจาในทีมสีแดงปะทะซอมบี้60ตัวผมนะเมื่อมนุษยชาติหมดทางเลือกจนตรอกต้องรวบรวมทุกฝีมือทุกแขนงทุกประเทศมารวมตัวกันที่กองทัพสีแดงมาหยุดซอมบี้นี่คือศึกสุดท้ายผมนะถ้าเกิดซอมบี้ชนะครั้งนี้ได้อีกก็ถือว่าซอมบี้ชนะทุกอย่างซอมบี้เป็นครองโลกแต่ถ้ามนุษยชาติกลับมาชนะได้ครั้งนี้มนุษยชาติจะได้กอบกู้โลกอีกครั้งมาดูซิว่าศึกสุดท้ายนี้มนุษยชาติทุกตัวปะทะซอมบี้60ตัวใครจะชนะกันบ้างโอเคมา โอกาสสุดท้ายของมนุษยชาติผมนะ รวบรวมทุกคนอ้าวโอ้โหเฮ้ยแต่กลายเป็นช่วยผมนะโอ้ Chariot ดันให้ฮาวาจาเข้าไปยิงให้ถึงแต่ว่าก็ยิงไม่ได้ค่อยโดนอยู่ดี <laughs> Chariot ตอนแรกฮาวาจายิงไม่ถึงไง Chariot ดันเข้าไปถึงแต่ว่าโอ้โหเครื่องยิงหินแล้วก็ ธนูระเบิดใช้ได้ผมนะซอมบี้แตกกระจายเหมือนกันตอนนี้ถือว่าโอ้ตอนนี้ยังสูสีมากซอมบี้เหลือน้อยลงทุกทีเครื่องยิงหินกับเครื่องยิงระเบิดใช้ได้ซอมบี้ถูกกระจายแต่ว่ากองทัพคนที่อยู่ข้างหน้าเริ่มจะไปหมดแล้วเหลือแค่กองทัพพวกเครื่องยิงครับผมนะแต่ว่าซอมบี้ยังคงอยู่ซอมบี้เหลือแค่ไม่กี่ตัวนั้นคนโอ้เครื่องยิงระเบิดใช้ได้ดีปืนกับธนูก็ยังอยู่ซอมบี้ใกล้จะหมดแล้วซอมบี้คนจะชนะได้หรือไม่โอ้ยิงไม่โดนซอมบี้ตัวสุดท้ายมาโอ้เรียบร้อยครับผมนะโอ้โห เหลือแค่ไม่กี่เครื่องมือแต่ว่ามนุษยชาติเอาชนะซอมบี้ได้ในศึกสุดท้ายทุกตัวชนะซอมบี้ได้ในศึกสุดท้ายโอ้ โอเคผมมันมากศึกปะทะซอมบี้ผมนะก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์และก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสร้างสรรค์ผลงานที่ต่อไปผมนะถ้าเกิดมี challenge อะไรที่น่าสนุกก็เดี๋ยวจะมาแสดงให้ทุกท่านชมต่อผมแต่วันนี้ก็เกม Totally Accurate Battle Simulator ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอใหม่ part หน้าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีเพื่อนฝูง